ละมาละ ทุกวันเลย ของจริงไงนี่ โอ้โห ทุกวันเลย
ผมบอกเลย
ทำไม
เอาตัวผมดีมึงเฮียอะไร ทำไมอ่ะ แล้วใครด่ากูอ่ะมันด่ากูเนี่ยมึงถ่ายคลิปไป
ใครด่าไม่ตะกี้เนี่ยยังไม่ได้อันนี้เลยไม่นอน
ไม่ใช่ อย่าถ่ายคลิป
ตัวอย่างของขยะสังคมนะครับเพจเลสสกูโหลกแดงนะครับหรือว่าอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หกเนี่ยเขาลงเรื่องราวนี้ไว้ครับคลิปเมื่อสักครู่นะครับเป็นคลิปของคนขับรถกระบะตู้ทึบนะครับที่ขับอย่างหวาดเสียวมากครับขับผ่านบริเวณหน้าร้านหมูกระทะนะครับเจ้าของร้านหมูกระทะนี้เขาบันทึกคลิปการขับที่หวาดเสียวแล้วเอาไปลง TikTok คนมาอวยพรเพียบไปหมดนะครับ เจ้าของกระบะเนี่ยน่าจะไปเห็นข่าวเห็นคลิปตัวเองเข้าครับรู้เลยว่าร้านไหนถ่ายล่าสุดนี้บุกมาหาเจ้าของร้านหมูกระทะครับมาโวยวายด่าเนี่ยครับลูกค้าในร้านนั่งกินอยู่ตกใจกันหมดเจ้าของร้านเขาบอกว่าเมาด้วยนะเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งความเนี่ยครับผู้ชมเข้ามาหาเรื่องเขาถึงในร้านอย่างที่ผมบอกว่าคือถ้าเราดูคลิปเนี่ยจะเห็นว่าขับหวาดเสียวมากนะครับแล้วล่าสุดนี้ครับพอเขาบอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะใส่เกียร์หมาครับ
ละมาละ ทุกวันเลย ของจริงไงนี่ โอ้โห ทุกวันเลย
ผมบอกเลย
อะไร ทำไม
เอาตัวผมดีมึงเฮียอะไร ทำไมอ่ะ แล้วใครด่ากูอ่ะมันด่ากูเนี่ยมึงถ่ายคลิปไป
ใครด่าไม่ตะกี้เนี่ยยังไม่ได้อันนี้เลยไม่นอนอยู่ไม่ต้องถ่ายสิคุณเข้ามาในที่ของเรา
ไม่ใช่ อย่าถ่ายคลิป ไม่ใช่ผมอยากรู้
ไม่เดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจเลยไม่เดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจเลย
ไม่ใช่ผมอยากรู้ ผมอยากรู้
ใช่เข้ามาแหกปากไวๆแบบนี้มันไม่ได้นะ
ไม่ใช่พี่ ผมอยากรู้ถ่ายคลิปผมทำไม
มันไม่ได้
ดีไหมล่ะ
ชาวบ้านเนี่ยถามว่าลูกค้าเนี่ยถ้าหลุดมาเนี่ยคนตายนะจะบอกให้มันเห็นมากี่คนแล้ว
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่ผมผมถามหน่อย
เข้ามาเมื่อกี้เข้ามาหาเรื่องโทรได้หมดอ่ะ
มันไม่ใช่นะแบบเนี้ย
ไม่ใช่
วงจรปิดมีพี่ไม่ต้องกลัว
มีไม่ใช่ปัญหา
มีไม่รู้กี่กล้องเพราะว่ามีอะไรอ่ะคือคุยกันดีๆดิเนี่ยขับไปอ่ะมันไม่ใช่แค่มีแค่เรานะทำซอย ไหน
ของลูกค้า
ถือ เดี๋ยวอย่าเดี๋ยวอย่า
อย่าพึ่ง เห็นไหมว่าเขากินอยู่อ่ะ แล้วมาขับเสียงดังอ่ะ
โอ้ก่อนพี่ลงมาก่อนลงมาก่อน
เฮ้ย มันจะไปไหน สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวช่างมันก่อน
โคตรเลยเฮียนี่
นี่นะครับก็ถือว่าจริงๆเนี่ยถ้าตามกฎหมายเนี่ยก็มีความผิดแน่นอนนะครับเพราะว่าขับรถหวาดเสียวนะครับอันตรายต่อคนใช้รถใช้ถนนมากนะครับพอมีคนถ่ายคลิปไปลงโซเชียลเนี่ยก็มาโวยวายเขาบุกเข้ามาในพื้นที่ของเขาเขาถ่ายคลิปก็ไม่ถ่ายด้วยนี่ก็โอ้โหนี่ครับพลังโซเชียลครับ